รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
เราไปกันที่จังหวัดลพบุรีจัดพิธีถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 8:30 น.ที่หอประชุมอำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานวางพานพุ่มดอกไม้สดถวายสักการะพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ โดยมีข้าราชการพลเรือน ตุลาการ ทหาร ตำรวจ ประสบนิกรทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมพิธี พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองแห่งพระบรมราชกี ทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก และสมเด็จพระอมรินทมาตย์พระมเหสีในรัชกาลที่หนึ่ง ประสูติเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2310 ณ ตำบลอัมพวา อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม โดยขณะนั้นพระราชบิดายังดำรงตำแหน่งเป็นหลวงยกกระบัตรเมืองราชบุรี และพระราชมารดาเป็นหญิงสามัญชาวตำบลอัมพวา ชื่อว่านาค พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ได้ทรงทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติอย่างใหญ่หลวง ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่เป็นนักรบ นักปราชญ์และมีพระปรีชาสามารถยอดเยี่ยมในทางกวี ทางดนตรี ยามว่างจากภารกิจสงครามได้ทรงทำนุบำรุงบ้านเมืองอย่างทางด้านศาสนา การศึกษา ศิลปะ และวรรณกรรม รัชสมัยของพระองค์จึงได้รับการยกย่องว่าเป็นยุคทองของวรรณคดี ผลงานของพระองค์มีมากมาย เช่น บทพระราชนิพนธ์เรื่องอิเหนา รามเกียรติ์ บทละครนอกเรื่องไก่ทอง สังทอง ไชยเชษฐ์ มณีพิชัยคาวี กาพย์เท ชมเครื่องคาวหวาน เสภาเครื่องขุนช้างขุนแผน บทกาพย์รามเกียรติ์ บทพระราชนิพนธ์เพลงบุหลันลอยเรือน การใช้ธงชาติช้างเผือก การสร้างนครเขื่อนขันธ์ อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการในปัจจุบัน โดยโปรดสร้างวัดอรุณราชวราราม และทรงปั้นพระพักตร์พระประธานด้วยพระองค์เอง ทรงแกะสลักบานประตูพระวิหารวัดสุทัศน์เทพวรารามที่งดงามมากเป็นต้น ด้วยพระเกียรติคุณของพระองค์ท่าน องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือองค์การยูเนสโกได้ยกย่องให้พระองค์เป็นบุคคลสำคัญของโลก สาขาวรรณกรรม เมื่อพุทธศักราช 2510 โดยคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2544 กำหนดให้วันที่ 24 กุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นวันรำลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย และเป็นวันศิลปินแห่งชาติ